Mitsubishi Pajero รุ่นใหม่ล่าสุดได้รับการเปิดตัวแล้วโดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยและโฉบเฉี่ยว คาดว่ามิตซูบิชิ มอนเทโรหรือ Pajero จะเปิดตัวรุ่นใหม่ทั้งหมดในเร็วๆนี้ โดยมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจหลายอย่าง ตั้งแต่ดีไซน์ไปจนถึงเทคโนโลยี จากข้อมูลที่ไม่เป็นทางการของศิลปินดิจิตัล ได้สร้างภาพเรนเดอร์ของ Mitsubishi Pajero รุ่นปี 2027 ซึ่งบ่งบอกถึงรถ SUV แบบตัวถังแยกส่วน Body on Frame ที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อแท้ และสมรรถนะออฟโรดที่แข็งแกร่ง คาดว่ารถ SUV Mitsubishi Pajero รุ่นใหม่ล่าสุด จะใช้แพลตฟอร์มร่วมกับรถกระบะ Nissan Frontier และรถ SUV ขนาดใหญ่ Nissan Armada เนื่องจากความร่วมมือภายในกลุ่มพันธมิตร Renault Nissan Mitsubishi รถยนต์ Pajero รุ่นใหม่ปี 2027 ได้รับการอธิบายว่าเป็นส่วนผสมระหว่างสไตล์ SUV แบบคลาสสิก และเส้นสายที่ทันสมัยและทรงพลัง แม้จะมีสไตล์ย้อนยุคแต่โครงการนี้เน้นย้ำว่า Mitsubishi จำเป็นต้องหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนโลโก้ด้วยผลิตภัณฑ์ของนิสสันเพียงอย่างเดียว และควรฟื้นฟูเอกลักษณ์รถออฟโรดที่ทำให้ Pajero Montero โด่งดังในอดีต มีการคาดการณ์ว่าภายใต้ฝากระโปรงหน้ามอนทรีโอรุ่นใหม่จะใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาดใหญ่พร้อมด้วยเลือกแบบไฮบริด ซึ่งเป็นสิ่งที่ยังไม่มีในนิสสันอาร์มาด้า ในปัจจุบันคาดว่าเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ VR35 DDTT แบบ V6 เทอร์โบคู่ ขนาด 3.5 ลิตร ซึ่งปัจจุบันใช้ใน Infiniti QX80 และ Nissan Patrol โดยให้กำลังระหว่าง 425-460 แรงม้า ขึ้นอยู่กับรุ่น ต้นแบบล่าสุดเผยให้เห็นดีไซน์ที่เกือบสมบูรณ์ด้วยตัวถังทรงเหลี่ยมสูงและด้านหน้าตั้งตรง ชวนให้นึกถึงรถออฟโรดแบบดั้งเดิม ด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟวิ่งกลางวัน LED ที่จัดวางในแนวตั้งถัดจากกระจังหน้าขนาดใหญ่ และแผ่นป้องกันใต้ท้องรถที่แข็งแรง การออกแบบใหม่และการวางตำแหน่งทางการตลาดที่ครอบคลุมของ Pajero แสดงให้เห็นว่ามิตซูบิชิกำลังวางตำแหน่งให้รถรุ่นนี้แข่งขันโดยตรงกับโตโยต้า แลนด์ครุยเซอร์ ปราโด โดยประสานความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรดที่แข็งแกร่งเข้ากับภายในที่หรูหรามากขึ้น Pajero รุ่นปี 2027 จึงสัญญาว่าจะเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ใช้ที่มองหารถ SUV อเนกประสงค์ที่มีทั้งสไตล์และทรงพลัง ตามแผนที่วางไว้ Mitsubishi Pajero รุ่นใหม่ล่าสุดจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการทั่วโลกในปี 2026 และจะวางจำหน่ายในตลาดออสเตรเลียเร็วๆนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ